สวัสดีจ้า วันนี้เราอยู่ที่ทะเลโอ้คลื่นแรงมากๆเลย เฮ้ยนั่นนั้นน้องช้างอยู่ใน หลุมทรายได้ยังไงเนี่ย ใครขุดลงไป เจ้าตัวนี้แน่ๆเลย โอ้ไดโนเสาร์ดุร้าย แล้วมีไดโนเสาร์ใจดีจะมาช่วยช้าง โอ้ช่วยช้างเร็วๆช่วยช้างขึ้นมาจากกองทรายคลื่นยักษ์มาแล้วคลื่นยักษ์มาแล้ว โอ้แม่วัวก็มา cow วัว cow วัว มาแล้ว ขุดขุดขุดช่วยกัน ขุดช่วยกัน อ้าวช้างก็ได้รอดออกมาจากเงื้อมมือของไดโนเสาร์ตัวร้าย นี่ก็ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ elephant ช้าง elephant ช้าง buffalo ควาย buffalo ควาย lion สิงโต lion สิงโต โอ้ พี่ช้างขุดทรายเองแล้ว นี้เราลองขุดทรายมาฝังพี่ช้างบ้างดีกว่า นี่ ขุดทราย เอ้ย ขุดใหญ่เลย นี่เรามีแม่พิมพ์ปลาหมึก เอ้ย น้ำมา ไหนเราขุดทรายทำนี้สิ อ้าว ไปตักน้ำที่นู่นแล้ว
คุณ นี่ จำมัด ของเดิม
Yellow สีเหลือง Yellow สีเหลือง Red สีแดง Red สีแดง Green สีเขียว Green สีเขียว Pink สีชมพู
สระว่ายน้ำหายยัง
Pink สีชมพู bye bye แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ
ช่วยเติมให้หน่อย
กดติดตามด้วยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ บ๊ายบาย